ส่วนความคืบหน้าเครนก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถล่มอาจมีสาเหตุมาจากการออกแบบรอยต่อที่ยึดหูช้างเหล็กกับเสานะคะหรือว่าวัสดุที่ใช้มีมาตรฐานตรงตามที่กำหนดค่ะ นายกมล ตักกบุตรนายกสภาวิศวกรพร้อมผู้เกี่ยวข้องตั้งข้อสันนิษฐานกรณีเครนก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถล่มเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาอาจเกิดจากหูช้างเหล็กที่ใช้เป็นฐานรองรับเครนหลุดแต่ว่าต้องตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะอย่างเช่นการออกแบบรอยต่อที่ยึดหูช้างเหล็กกับเสาวัสดุที่ใช้ยึดรองรับน้ำหนักเพียงพอหรือไม่วัสดุที่ใช้มีมาตรฐานตามที่กำหนดหรือไม่และมีการควบคุมคุณภาพในการก่อสร้างหรือไม่ นายอมรพิมานมาศเลขาธิการสภาวิศวกรกล่าวว่าประเทศไทยได้ก่อสร้างในลักษณะนี้มาหลายครั้งและไม่เคยเกิดปัญหากรณีนี้จะมีจะต้องหาสาเหตุโดยละเอียดและจะต้องตรวจสอบวิศวกรที่ควบคุมการก่อสร้างว่ามีใบอนุญาตหรือไม่ซึ่งการก่อสร้างสะพานที่มีความยาวเกิน สิบ เมตรวิศวกรที่ควบคุมจะต้องมีใบอนุญาตระดับสามัญวิศวกรสาขาวิศวกรรมโยธาขึ้นไป ทางนี้วิศวกรรมสถานศึกษาขออภัยค่ะทางนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยแนะนำให้ผู้รับเหมาให้ผู้รับจ้างทำแผนแสดงความเสียหายของสะพานและให้รื้อถอนส่วนที่เสียหายโดยชิ้นส่วนที่เสียหายนะคะห้ามนำกลับมาใช้อีกขณะเดียวกันจะต้องตรวจสอบหาแรงดึงของสะพานข้างเคียงด้วย